สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่คลิปสิบอันดับตัวละครที่เก่งที่สุดประจำซีซั่นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผมจัดอันดับโดยความคิดของผมนะผมแล้วก็ความคิดของคุณสี่ด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปตามคุณสี่ได้เลยนะครับผมโดยคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยซอมบี้ลัดนะครับผมแล้วก็แอดเอกพัฒน์ชูจิตนะฮะโดยซีซั่นนี้เนี่ยผมก็ได้ลองไปไต่มาแล้วนะบอกเลยว่าสนุกมากๆนะผมตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าร่างใหม่นะเล่นโคตรมันเลยนะผมทำให้ผมเนี่ยได้รู้ meta ในช่วงนี้อยู่บ้างว่ามันเป็นยังไงผมตัวละครตัวไหนเก่งนะก็เลยจัดอันดับมาให้ทุกคนได้ดูกันนะผมสิบอันดับนะผมไปเริ่มกันเลยนะฮะอันดับที่สิบนะผมตัวละครอย่างบรูโน่นะโอ้โหสายวิ่งอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะผมเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างคุซันเนี่ยก็เยอะขึ้นนะผมแล้วก็คิสรุเนี่ยก็น้อยลงนะบรูโน่เนี่ยก็ได้เวลาเฉิดฉายแล้วนะผมคุซันบางคนเนี่ยไม่รู้วิธีการรับมือตัวละครบรูโน่เวลาดึงธงนะผมทำให้ตัวละครอย่างบรูโน่เนี่ยได้รับฮิวรัวๆเลยนะผมตอนจับธงนะก็ถ้าบางคนเนี่ยไม่มีสายวิ่ง อี เอ็กซ์ ตัวใหม่อะไรแบบนี้หรือว่าสายวิ่งตัวอื่นที่น่าสนใจที่จะเล่นเนี่ยผมว่าตัวละครอย่างบรูโน่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะผมถ้าไม่เจอคิสรุนะผมแต่ว่าน่าจะสบายใจได้นะมันคงไม่มีคิสรุแบบเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมบรูโน่เนี่ยน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมในยุคนี้นะฮะอันดับที่เก้านะผมคนยักษ์ดอลลี่นะผมโอ้โหเล่นได้เฉยเลยผมใน meta นี้สำหรับดอลลี่นะเพราะว่าดอลลี่เนี่ยเป็นสีดำนะผมแล้วก็สามารถฆ่าตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าได้เลยนะผม one shot นะผมมี trade ไม่สนเลือดหนึ่งนะผม skill แบบง้างแล้วก็ฟาดเนี่ยผมเห็น one shot ตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าเนี่ยบ่อยมากเลยนะผมลูฟี่เกียร์ห้าเนี่ยช็อกไปตามกันนะผมแต่ว่าตัวละครคนยักษ์เนี่ยก็ตีช้าอยู่แล้วนะผมว่าถ้า skill โดนตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าสัก skill สอง skill เนี่ยผมว่าสามารถฆ่าตัวละครลูฟี่เกียร์ห้าได้สบายนะผมแต่ว่าก็น่าจะแพ้ตัวละครอื่นๆอย่างคิซารุอะไรแบบนี้ผมเดินผ่านนี่คือแบบฝนหลวงลงมานี่คือแป๊บเดียวจะตายอยู่แล้วนะผมแต่ว่าเนื่องด้วยลูฟี่เกียร์ห้าร่างใหม่เนี่ยเยอะซะเหลือเกินนะผมการหยิบดอลลี่มาเนี่ยมีประโยชน์ต่อทีมแน่นอนนะอันดับที่แปดนะผมตัวละครอย่างเซตโต้นะผมสายโล่อย่างเซตโต้เนี่ยก็พอจะเล่นได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นสายโล่ที่ดีที่สุดนะ meta นี้นะผมว่าตัวละครอย่างเซตโต้เนี่ยก็พอจะถ่วงเวลาตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าได้บ้างนะผม knockback อะไรแบบนี้นะผมแล้วก็สามารถถ่วงเวลาสายวิ่งตัวอื่นได้ดีอยู่นะผมอันดับที่เจ็ดพ่อหนุ่มซาโบนะโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ได้เวลาเฉิดฉายแล้วนะผมเนื่องจากตัวละครอย่างคิซารุเนี่ยน้อยลงนะผมแล้วก็ตัวละครอย่างเอสเน็กแล้วก็คุซันเนี่ยเยอะขึ้นนะผมพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ได้เวลากลับมาแล้วนะผมเขาเนี่ยสามารถรับมือตัวละครอย่างคุซันกับน้องงูได้ดีเลยทีเดียวนะผมการหยิบเขามาเล่นเนี่ยจะไม่เป็นภาระต่อทีมอีกต่อไปแล้วผมสามารถหยิบตัวละครอย่างซาโบ อี เอ็กซ์ มาเล่นได้เลยผมใน meta นี้นะอ่าอันดับที่หกนะผม อี เอ็กซ์ สายวิ่งอีกหนึ่งตัวนะผมโรเจอร์ผมวิ่งดำนะฮะก็บอกเลยว่ามันก็แบบเป็นโรเจอร์โรเจอร์ก็คือโรเจอร์นะผมเน้นดึงธงนะแต่ว่า บางจังหวะเนี่ยก็สามารถแบบการจังหวะฆ่าตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าได้บ้างนะผมแบบมีโอกาสอยู่บ้างนะเพราะว่าเป็นสีดำนะผมบางทีติด boost อะไรแบบนี้ skill ใส่ลูฟี่เกียร์ห้าไปเนี่ยก็ปางตายเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรื่องดึงธงเนี่ยเขาดึงธงไม่สนใครอยู่แล้วผมไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นผมเข้าไปหน้าด้านดึงธงไปเลยนะผมแต่ว่า meta นี้ก็มีน้องงูแล้วก็คุซันนะผมก็ค่อนข้างลำบากอยู่ผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีสายวิ่งตัวอื่นจริงๆนะผมหยิบโรเจอร์มาเล่นได้เลยนะฮะอ๋อลืมไปมีกราฟด้วยผมกราฟเยอะนะช่วงนี้ก็ระวังหน่อยถ้าหยิบโรเจอร์มาเล่นนะอันดับที่ห้าตัวละครอย่างคิซารุนะผมคือถึงแม้ว่าตัวละครอย่างคิซารุเนี่ยจะ น้อยลงนะผมใน meta นี้ผมแต่ว่าตัวละครอย่างคิซารุเนี่ยสามารถมีประโยชน์ต่อทีมอยู่นะผมเอาไว้ล้างตัวละครพวกคุซันนะผมน้องงูอะไรพวกนี้นะผมยิ่งตัวละครอย่างคุซันเนี่ยแน่นอนแหละว่าตัวละครคิซารุเนี่ยสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายนะผมถ้าในทีมเนี่ยมีตัวละครอย่างคิซารุนะผมตัวละครลูฟี่เกียร์ห้าคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมในเกมนั้นๆนะผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะน้อยลงนะผมแต่ว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์สุดๆไปเลยนะผมใน meta นี้ผมก็ยังเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่นะผมตัวละครอย่างคิซารุนะฮะอันดับที่สี่นะผมตัวละครอย่างคุซันนะผมเขากลับมาแล้วนะผมยิ่งใน meta นี้เนี่ยตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าเนี่ยเยอะซะเหลือเกินนะผมตัวละครอย่างคุซันเนี่ยก็ได้เวลาพังงาดนะผมซึ่งตัวละครอย่างคุซันเนี่ยเป็นสายโล่ที่สามารถถ่วงเวลาลูฟี่เกียร์ห้าได้แบบนานมากๆนะผมบอกเลยว่าลูฟี่เกียร์ห้าเจอคุซันเนี่ยบอกเลยว่าปวดหัวนะผมกว่าจะฆ่าได้นะฮะอันดับที่สามน้องงูเอสเน็กนะบอกเลยว่าเป็นสายโล่อีกหนึ่งตัวที่อยู่ในระดับ top เลยผมใน meta นี้นะไม่ใช่แค่สามารถถ่วงเวลาตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าได้เฉยๆผมตัวละครอย่างน้องงูเนี่ยสามารถฆ่าลูฟี่เกียร์ห้าได้ด้วยนะผมแล้วก็บางทีเนี่ยลูฟี่เกียร์ห้าสักสองสามคนเนี่ยมาลุมเนี่ยก็สามารถยื้อไว้ได้นะผมบางช่วงที่แบบไม่ติด boost อะไรแบบนี้นะผมจังหวะนัวๆนะผมเตะทีกระเด็นกันหมดนะฮะผมโอ้โหบอกเลยว่าน้องงูเนี่ยคือถ้าผมเป็นลูฟี่เกียร์ห้าผมแล้วก็เจอน้องงูฝ่ายตรงข้ามนะบอกเลยโอ้โหงานหนักแน่นอนผมถ้าเป็นน้องงูแบบเล่นเป็นหน่อยผมแถมน้องงูเนี่ยยังแบบบินไปเติมเกียรตินู่นนั่นได้ด้วยผมด้วยความรวดเร็วนะผมสำหรับคนที่อยากไต่ rank ใน meta นี้นะผมหยิบน้องงูมาเลยผมมีประโยชน์ต่อทีมแน่นอนนะผมอ่าอันดับที่สองตัวละครอย่างปู่กราฟนะผมสายหมัดอันดับหนึ่งละมั้งนะผมใน meta นี้นะเพราะว่าตัวละครอย่างปู่การ์ดเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถรับมือตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้าได้ดีทีเดียวผมสามารถจัดการลูฟี่เกียร์ห้าได้นะฮะอันดับที่หนึ่งก็ต้องเป็นลูฟี่เกียร์ห้านะผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมเนี่ยเอาลูฟี่เกียร์ห้าเนี่ยไปเล่นมานะผมต้องยกให้เขาเนี่ยเป็นสายวิ่งอันดับหนึ่งจริงๆนะผมสามารถพลิกล็อกสถานการณ์ได้หลายสถานการณ์เลยนะผมมีหลากหลาย skill ให้ใช้นะผมไม่ว่าจะเป็นร่างคนยักษ์หรือว่าเป็นร่างตัวจิ๋วที่สามารถกระโดดไปธงใกล้ธงไกลได้นะผมร่างคนยักษ์เนี่ยก็สามารถดึงธงไม่สนคนได้นะแต่ยังมีพื้นเด้งดึงขึ้นมาอีกนะผมบอกเลยว่าโอ้โห ผมเล่นนี่คือแบบโคตรสนุกเลยแล้วผมอยากเล่นอีกเล่นอีกเรื่องตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์ห้านะผมถือว่าเป็นสายวิ่งอันดับหนึ่งณตอนนี้นะผมแล้วก็ถ้าใครอยากไต่ rank เนี่ยมีลูฟี่เกียร์ห้าไว้เนี่ยบอกเลยว่าไต่ rank ได้สบายนะผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัวละครที่เก่งที่สุดสิบอันดับนะผมประจำซีซั่นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผมก็เป็นความเห็นของผมนะผมแล้วก็ความเห็นของคุณสี่ด้วยนะฮะโอเคถ้าใครมีความเห็นยังไงเพิ่มเติมหรือว่าเห็นแย้งยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ